เพื่อนๆครับมีอะไรให้ดูที่มีความแตกต่างจากปราสาทขอมหลังอื่นๆ ที่ผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมนะครับ ที่นี่ปราสาทวัดสระกำแพงใหญ่มีความพิเศษตรงที่เขาแกะสลักศิลาแรงด้วยครับ นี่คือพื้นที่ของระเบียงคดทางด้านทิศตะวันออกนะครับ นั่นคือซุ้มประตูทางเข้ากึ่งกลางนะ ตรงนี้เป็นมุมของระเบียงคดทางด้านทิศตะวันออก ตรงมุมพอดีเลยครับ ตรงนี้เป็นประตูหลอกเขาสลักเห็นไหมครับ สลักโครงสร้างเป็นประตูนะครับ นี่คือศิลาแรงนะ ใช้ศิลาแรงนะครับ แต่ว่าสลักลงไปในศิลาแรงครับ แล้วก็มีซุ้มหน้าบันด้วยครับเพื่อนๆเห็นไหมมีนาคห้าเสียน มีใบระกาเห็นไหมมีกรอบซุ้มหน้าบันครับ กรอบซุ้มหน้าบันเป็นใบระกาเห็นไหมครับ โครงสร้างใบระกาเห็นไหมครับเพื่อนๆจะไม่ได้เห็นง่าย ๆนะครับ ในการแกะสลักศิลาแรงนะ